สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ก็มาพบกับ My name is พงศธรอีกครั้งนะครับ ต่อวันนี้นะฮะเราจะมาดูกันครับว่า เจ้า Koala March ที่เราได้เขย่าไปก่อน ที่เราจะบันทึกเทป คือผมไม่ได้สัญญาอะไรนะฮะ แต่ผมอยากเอามาลอง วันนี้ไม่ได้ลองแบบกล่องนะฮะ ผมลองแบบซองครับ นี่ฮะซองจริงๆนะฮะซองสิบบาทฮะสิบเจ็ดบาท ไม่ซื้อเพราะว่าเปลืองงบครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ เอาครับ เอาละครับ เปิดมาแล้วนะฮะ ออกมาเป็น โอ้ ได้ทั้งหมดห้าลูกครับ โอ้โหได้ห้าลูกเลยนะฮะ โอ้โหยอดนะครับ ห้าลูกเลยนะฮะวันนี้เราเอาละครับ เดี๋ยวผมกินเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมสั้นๆนะฮะ ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้เราไปติดตามกระดานข่าวกันค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยดีดตัวกลับขึ้นอีกครั้งหลัง